สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแหม่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ 5 วันหรรษา สัปดาห์ที่ 29 หน่วยวันขึ้นปีใหม่ ชั้นอนุบาล 1/1 ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวันปีใหม่ หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ต่างๆ ในปีพุทธศักราช 2564 ที่กำลังจะผ่านไป ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเดือนธันวาคม จะมีการเฉลิมฉลองและมีกิจกรรมที่สนุกสนาน จัดขึ้นเพื่อต้อนรับปีใหม่ มีอะไรสนุกๆให้เด็กๆเรียนรู้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็คือ 1. ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ ความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ เทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ คำว่าปีหมายถึง โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบ1รอบ ใช้เวลา 365 วัน หรือ 12 เดือนนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันอะไร ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกปีค่ะ นี่คือปฏิทินเดือนมกราคมค่ะ เป็นเดือนที่ 1 และวันที่ 1 ก็เป็นวันแรกของปีค่ะ ซึ่ง 1 ปีจะมีทั้งหมด 12 เดือนค่ะ เดือนมกราเป็นเดือนที่ 1 และมีเดือนสุดท้ายก็คือเดือนธันวาคมค่ะ เมื่อจำนวนวันเดือนเดินทางมาถึงเดือนสุดท้าย ก็คือเดือนธันวาคม หรือวันที่ 31 ธันวาค่ะ จะเป็นวันสุดท้ายของปี เมื่อครบรอบแล้วนะคะ วันที่ 31 นี้เราจะเรียกว่าวันส่งท้ายปีเก่า และก็จะขึ้นรอบปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม วนไปแบบนี้ทุกๆปีค่ะ ขณะนี้กำลังจะสิ้นปีเก่าและย่างสู่ปีใหม่ ก็คือจากปีพุทธศักราช 2564 สู่ปีพุทธศักราช 2565 หรือปีคริสตศักราช 2021 สู่ปีคริสตศักราช 2022 ซึ่งเราเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ความสำคัญของวันปีใหม่ เมื่อใกล้ถึงวันขึ้นปีใหม่ เป็นโอกาสดีที่เด็กๆจะได้ทบทวนตัวเอง ในกิจกรรมที่ผ่านมาตลอดทั้งปี เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในอดีต และทำในปีต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น ปีที่แล้วเด็กๆอาจจะเคยดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ชอบรับประทานอาหาร แต่ปีใหม่เป็นต้นไปนี้ หนูจะรับประทานอาหารให้หมด จะได้มีแรงวิ่งเล่นกับเพื่อน หลังจากเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ไม่เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย โดนคุณแม่ดุอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นในปีหน้าเด็กๆจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็จะเก็บของเล่นตัวเองให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นของเล่นเราอาจจะหายได้ค่ะ หรือหนูมีของเล่นเยอะแล้ว ปีหน้าหนูตั้งใจว่าหนูจะไม่งอแง ร้องซื้อของเล่นใหม่อีกแล้ว หรือว่าปีหน้าหนูจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ จะเล่นโทรศัพท์ตามเวลาที่ได้ตกลงกับคุณแม่ไว้ และคืนโทรศัพท์เมื่อหมดเวลา ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป หนูจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่แกล้งน้อง ในวันขึ้นปีใหม่นี้ ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะอวยพร ให้แก่เพื่อนฝูงและญาติมิตร โดยการส่งสคสหรือของขวัญ ให้แก่เพื่อนฝูงญาติมิตรที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน เพื่อมอบความสุข ส่งความสุข และสานสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกัน ครอบครัวก็จะได้พบปะเจอกัน รับประทานอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข ประเพณีและกิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่ ในวันปีใหม่นี้เป็นช่วงเวลาของความสุขสนุกสนาน จะมีทั้งการเฉลิมฉลองของคนทั้งประเทศ ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด หรือเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ รวมถึงจัดเตรียมอาหาร ฉลองร่วมกัน เมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ เรามักจะมีกิจกรรมต่างๆที่ทำดังนี้ ทำบุญตักบาตร เข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา หรือปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาของตน คนไทยมักจะทำบุญด้วยการตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง ทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน กราบขอพรจากผู้ใหญ่ในวันขึ้นปีใหม่ ในวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ เด็กๆสามารถนำดอกไม้ไปกราบขอพรจากผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือมอบดอกไม้หรือมอบของขวัญให้ท่านได้ค่ะ ประดับตกแต่งบ้านให้สวยในวันขึ้นปีใหม่ โดยการนำไฟหรือริบบิ้นมาประดับตกแต่งในบริเวณบ้าน เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เด็กๆเป็นลูกมือช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ แต่ห้ามเสียบปลั๊กเองเด็ดขาดเลยนะคะ อันตรายมาก หรือตกแต่งด้วยป้ายสวัสดีปีใหม่ แล้วก็มีลูกโป่งด้วยนะคะ ตกแต่งบ้านให้สวยงาม นอกจากบ้านแล้ว เด็กๆจะเห็นว่าในบริเวณห้างสรรพสินค้า หรือห้างร้านต่างๆ ก็จะมีการประดับไฟให้สวยงามค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะ การจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในวันขึ้นปีใหม่ เป็นการจัดเลี้ยงสังสรรค์เพื่อส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เป็นการมอบความสุขให้กับทุกๆคนในครอบครัว หรือคนที่รักใคร่กัน ทุกๆคนจะได้รับประทานอาหารร่วมกันกับเพื่อน ครอบครัว และอาจจะมีการจุดพลุหลังงานเลี้ยงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง และมีบางสถานที่นะคะ ที่จัดให้มีการจุดพลุขนาดใหญ่ เด็กๆสามารถหาชมได้ในบริเวณใกล้ๆบ้านของตัวเองได้นะคะ การแลกเปลี่ยนของขวัญ ของขวัญคือสิ่งของที่เราจะมอบให้แก่กัน เป็นสิ่งของแสดงความรู้สึก ความสัมพันธ์ที่ดี ให้ด้วยความปรารถนาดี หวังดี แสดงแทนความรักความห่วงใย คุณค่าของของขวัญที่มอบให้ เป็นการมอบความรู้สึกที่ดี มอบความรักความอบอุ่นและความปรารถนาดีให้กัน มากกว่าคุณค่าของของขวัญที่มีราคาแพงนะคะ ส่งคำอวยพรให้แก่กัน คำอวยพรนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสคส.ซึ่งย่อมาจากส่งความสุขค่ะ ในประเทศไทยเรานั้นรับวัฒนธรรมการมอบบัตรอวยพรมาจากต่างประเทศนะคะ โดยในเทศกาลปีใหม่ นิยมส่งคำอวยพร หรือการ์ดสคส.ส่งความสุขให้กับบุคคลที่รักและปรารถนาดีค่ะสำหรับในปี 2565 นี้ ครูแหม่มก็มีคำอวยพรให้เด็กๆเช่นกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2565 ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้เด็กๆและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ Happy New Year 2022 หรือ 2565 ค่ะ เทศกาลวันคริสต์มาสถือเป็นเทศกาลที่รายล้อมไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข เป็นวันเฉลิมฉลองวันประสูติหรือวันเกิดของพระเยซู ศาสดาของศาสนาคริสต์ เพื่อเป็นการระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อโลกมนุษย์ เป็นวันเฉลิมฉลองที่มีความสำคัญและความหมายที่สุดวันหนึ่งของชาวคริสต์ ประชากรหลายพันล้านทั่วโลก จึงจัดการเฉลิมฉลองในวันที่ 25 ธันวาคม มีการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสตามสถานที่ต่างๆ ครอบครัวได้กลับมาร่วมฉลองร่วมกัน มีการมอบของขวัญ ส่งการ์ดอวยพรทำขนมอบ และรับประทานอาหารมื้อค่ำ เด็กๆนิยมนำถุงเท้าไปแขวนไว้ที่ปลายเตียง เพื่อรอรับของขวัญจากซานตาคลอส เด็กๆลองทำดูนะคะ เด็กๆมักจะได้ยินคำว่า Merry Christmas ในวันคริสต์มาสบ่อยๆ ใช่ไหมคะ คำว่า Merry Christmas เป็นคำที่ใช้อวยพรคนอื่น ขอให้เขาได้รับสันติสุขและความสงบ ในการเรียนรู้วันคริสต์มาสนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่แตกต่างจากที่เด็กๆเคยเจอ และนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับเรานะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสมาให้เด็กๆร่วมร้องไปด้วยกันค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
Baby bus.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันหยุดที่หลายๆคนชอบมากๆ เพราะว่าเป็นวันหยุดหลายวัน เพื่อฉลองปีใหม่กับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ คุณครูขออวยพรให้เด็กๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป มีความสุขสนุกสดใส อวยพรให้สมหวัง มีพลังในการต่อสู้และการเรียนออนไลน์ คุณครูหวังว่าเราจะได้พบเจอกันเร็วๆนี้นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ Happy New Year!